California where it never rains. You and I were fighting and i needed space. Every day sunny, all oh, that's what they say. Since I landed it here, it's raining. You like to pull me up. ว่าหนึ่งองค์เพราะว่าชอบไปยกรอดู่แล้วสื่นแล้วหมดแล้วเอาไหมเด็ดแม่้าใช่ไหม นนบบตู้ตไหนาไปมีกว๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณเนี้คันนาถ้าเป็นกลางคืน <c oughs> แต่มาเินทาผมครับเขาช้านะ <c oughs> จา่าย่อน We